เฮ้ย เฮ้ยใคร เฮ้ย เฮ้ยหิวไหมบอกว่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang นะครับ วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเพียงคนเดียวนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้ไปทำอะไรในป่านะครับ วันนี้ผมจะพา พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนทุกท่านเนี่ยไปนอนชิวๆในป่าสักวันหนึ่งในลำธารแห่งนี้นะครับ ที่นี่ก็จะมีลำธารเล็กๆนะครับ แล้วก็น้ำก็ใสนะครับ มีปลาซิวอยู่บ้างนะครับ มีไม่เยอะนะครับ แต่กลางคืนที่นี่กบจะเยอะมากเลยนะครับ พวกเขาเรียกกบภูเขาใช่ไหมครับ พวกกบทูดกบภูเขาอะไรพวกนี้จะเยอะนะครับ แต่วันนี้ฝนไม่ตก ไม่แน่ใจว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะพา สำรวจดูนะครับว่าลำธารสายนี้ จะมีกบภูเขาหรือกบทูดดังกล่าวหรือเปล่านะครับผม เฮ้ย วันนี้ผมก็ ห่อข้าวมาจากบ้านนะครับ ผมจะไม่มีการ ประกอบอาหารในป่าใดๆนะครับ โอ้ย แต่ผมคิดว่าผมจะหาพวกผักกูดเนี่ยเป็นกับข้าวนะครับ วันนี้จริงๆแล้วข้าวที่ผมเอามาเนี่ย เป็นข้าวเขาเรียกว่าอาหารจานเดียวนะครับ ที่ผมได้ นำมาจากบ้านนะครับผม ไปครับ ตอนนี้นะครับผมก็ เดินมาถึง รอยแคมป์เก่า นะครับผม ซึ่งน้องๆเนี่ยเคยมาแคมป์แล้วที่นี่ครั้งหนึ่งหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ร่องรอยก็ยังเหลืออยู่นะครับนี่ ฟืนอะไรพวกนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับร่องรอยกันก่อไฟประกอบอาหารนะครับ ส่วนทางโน้นนะครับ ก็จะมีลำธารเล็กๆไหลมาตาม หินนะครับนี่ โอ้น้ำไม่ใสเลยนะครับ แต่ว่า ข้างล่างนี่น่าจะอาบไม่ได้นะครับ เพราะว่าใบไม้เน่าใต้น้ำเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ มาดูทางนี้ดีกว่านี่ โอ้ผมได้ที่แช่น้ำแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อยแล้วผมจะนั่งแช่น้ำนะครับผม โอ้ดูลำธาร สวยนะเนี่ย ดูดูเดี๋ยวผมจะให้ดูตลอด อ่าช่วงที่มันเชี่ยวๆเลยนะครับ โอ้นี่ โอ้นี่อันนี้เขาเรียกเฟิร์นใช่ไหมครับนี่ นี่โอ้โห บางจุดเนี่ยมีมอสเกาะอยู่บ้างนะครับ หิน สวยนะครับ เขียวชอุ่มเลยบางจุดอ่ะ เอ้ย โอ้โหสวยเนี่ย โอ้ โอ้นี่อีกแอ่งหนึ่งเนี่ย น่านั่งแช่เหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่าแอ่งเนี่ยดิน ดูเหมือนดินกับทรายจะเยอะหน่อยนะครับ ผมเอาเป็นว่า กลับไปที่นู่นดีกว่า อ้าวข้างๆผม สังเกตเห็นไอ้ดอกอะไรเนี่ยครับ ไอ้บุกหรือเปล่า นี่ เหม็นมากนะครับเหม็น ผมขอเรียกว่า ดอกซากศพนะครับกลิ่นเขาเนี่ยจะเหม็นมากนะครับ เหม็นเหมือนตัวอะไรตายสักอย่างนะครับ โอ้โห ไปเดี๋ยว กลับไปที่แคมป์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ยผมมาถึงก็ห้าโมงแล้วครับห้าโมงเก้านาทีแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะทันนะครับเพราะว่าไม่มีการ ประกอบอาหารใดๆเลยนะครับมีแต่ ผูกเปล กางฟลายชีตนะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำ หลังจากนั้นก็ จะกินข้าวที่เอามาจากบ้านนะครับโอ้นี่ดอกดอกเบลเลอร์เลยนี่ บุกนะครับผมนี่ โอ้โหกลิ่นเขาแรงมากนะครับในอยู่ระยะเนี่ยประมาณเมตรนึงเนี่ยแรงมากนะครับ อืม นี่ดอกซากศพนะครับผม เขาเรียกว่า ดอกซากศพนะครับนี่ แต่จริงๆ <laughs> ไม่ไม่รู้ทางการเขาเรียกไงนะครับแต่เขาคงจะเรียกว่า ดอกบุกแหละนะครับในความคิดผมนะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพืชในป่าเนี่ย มันมีเยอะนะครับ ความรู้ผมเนี่ยมีนิดเดียวนะครับผม ผมก็ไม่สามารถ บอกชื่อพืชได้ทั้งหมดนะครับตรงไหนผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้เอาเชือกที่เอาไว้พาดไฟชีตมานะครับ ผมเลยใช้เถาวัลย์แทนนะครับนี่ เส้นขึ้นก็น่าพอนะครับเพราะไฟชีตเนี่ยมันไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับแต่ฟ้าเนี่ย โปร่งดีนะครับไม่มีก้อนเมฆใดๆเลยนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ในป่าเนี่ยนะครับบางที ที่ที่เราอยู่เนี่ยฝนไม่ตกแต่ฝนดันไปตกยอด ห้วยยอดลำธารเนี้ยกลางคืนมาน้ำป่ามาแบบเราไม่รู้ตัวเลยก็มีนะครับแบบนี้ก็มีนะครับผม ตอนนี้เปลผมก็ผูกเสร็จแล้วนะครับ ไฟชีตก็กางแล้วนะครับผม ที่นี่เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยนะครับแต่ที่นี่สัตว์ป่าค่อนข้างจะเยอะนะครับพวกหมูป่า เก้งกวาง กระรอกไก่ป่าเยอะมากนะครับเยอะมาก น้องๆหลายๆคนที่มาถ่ายคลิปที่นี่นะครับ ตกกลางคืนเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงเก้งร้องหรือคำรามนะนั่นแหละนะครับดัง ก็ทำให้เขากลัวนะครับเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่เคยได้ยินเสียง ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วในป่าที่จะสร้างเสียงอย่างนั้นได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะมีแค่สัตว์ป่านะครับ ถ้าเป็นใกล้ๆบ้านหน่อยก็อาจจะเป็นคนมาแกล้งอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คงจะไม่มีอะไรไปไปกว่านั้นนะครับเวลาที่เราได้ยินอะไรก็แล้วแต่ในป่านะครับ จะเสียงอะไรก็แล้วแต่เราอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ ตั้งตัวไว้นะครับตั้งตัวอย่านอนหลับนะครับ ตราบใดที่ยังมีเสียงเดินเสียงร้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องแบบตั้งสติไว้ดีๆแล้วก็ตั้งตัวไว้อาวุธก็อย่าให้ห่างตัวนะครับผม บางคนเนี่ยเที่ยวป่าเนี่ยก็อาจจะมีปืนสั้นสักกระบอกหนึ่งไว้ป้องกันตัวอะไรเงี้ยแต่พวกผมไม่มีนะครับพวกผมไม่มีเพราะว่าการที่จะ ซื้อปืนเข้าป่าเนี่ยเมืองไทยมันผิดกฎหมายนะครับมันผิดกฎหมาย ผมไม่อยากจะจริงๆผมไม่ค่อยชอบอาวุธเท่าไหร่หรอกนะ <coughs> ผมไม่ใช่นักรบนะครับผม ถ้ามันเป็นทหารทหารอะไรเนี่ยผมก็อาจจะใช้นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปผมไปแช่น้ำเล่นดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมากินข้าวนะไป นี่มันต้องกวาดอย่างนี้นะครับ ให้น้ำไหลออกไปให้หมดก่อน อันนี้ก็ต้องออกนะครับมันคันมากยาง แล้วบอลใช่ไหมครับ มันคันมากนะครับถ้าใครแพ้นี้ เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ แนะนำให้เอาออกนะครับ ในบริเวณที่เราจะแช่นะครับผม ในป่านี่ประมาทนิดเดียวคือชีวิตเลยนะครับถ้าพลาดขึ้นมา แล้วก็อาหารการกินนะครับ ก็ พืชผักชนิดไหนที่ไม่มั่นใจก็อย่าไปกินนะครับ ถ้าเรากินผิดขึ้นมาครั้งเดียวเนี่ย มันหมายถึงชีวิตเลยนะครับโดยเฉพาะการ เดินป่าคนเดียวแบบนี้ นะครับกับพืชผักที่เราไม่รู้จักจะเป็นผลไม้ป่าอะไรก็ตาม อย่าไปกินนะครับผม ตอนนี้ผมก็ แช่น้ำอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะ ออกไปหาผักนะครับเพื่อจะมาเป็นกับข้าววันนี้ผมเอา ข้าวมานี่ ข้าวหนึ่งกล่อง กระเพราไก่นะครับนี่ แล้วก็อันนี้หม้อสนามนะครับผมเอาไว้ต้มน้ำตอนเช้าๆไว้ดื่มกาแฟนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เอ่อหม้อสนามกับข้าวผมเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็ ปิดให้มิดชิดนะครับผม อ่าพอแถวๆนี้มีลิงด้วยนะครับ ถ้าเราเก็บไว้แบบนี้จะดีที่สุดนะครับอันนี้ ถ้าลิงมาดึงไปได้ผมก็ยอมแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นสัตว์ธรรมดานี่คงทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ปิดไว้อย่างมิดชิดไปไปขึ้นมาข้างบนนู่นดีกว่าไปหาผัก อยู่ในป่านะครับการเดินออกจากที่แคมป์เนี่ยอย่าไปตัวเปล่านะครับ ควรเอามีดไปด้วยนะครับอย่างน้อยๆก็ มีอาวุธไว้ให้เราป้องกันเราเนี่ยป้องกันตัวนะครับ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับผม ตรงนี้มี ต้นกล้วยป่าอยู่รู้สึกว่าจะหนึ่งต้นนะ มีหัวปลีกล้วยป่าอยู่แต่ว่าผมคงไม่เอานะครับ ผักกูดผมยังไม่เจอเลยนะครับ ข้างหน้ามันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นู่น นี่เลยนะครับ นี่มันเป็นเฟิร์นนี่ไม่ใช่ผักกูดนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า ยอดเขา กินได้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้กินไม่ได้แน่นอนนะครับ โอ้นี่ก็มีแอ่งน้ำ ปลาซิวเยอะเลยนะเห็นว่าอยู่เมื่อกี้นี่ นะครับ ผักกูดนี่จะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู่นอีกหรือเปล่านะครับ หรืออ๋อนี่ผักหนามผักหนามต้องต้มนะเนี่ย โอ้ยใบเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย โอ้โห แต่ว่าไม่มียอดแล้วนะครับ แล้วนี่คือฝักของเขาหรือเปล่า นี่เห็นไหมเอ่ย นะครับ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าแตกยอดออกมาน่าจะ โอ้โอ้นี่ดอกของเขานะครับ นี่ ดอกของเอ่อ ผักหนามนะครับ นี่ ผมว่าผมกลับไปกิน แบบนั้นดีกว่าเนาะ เพราะว่า กะเพรา ก็ เขาปรุงมาแล้วนะครับ อ๋อนี่ไงยอด ยอดเฟิร์นหรือเปล่าครับ ผมไม่เคยกินนะผมผมเลยไม่กล้ากินก็อย่างที่ผมบอกนะครับเข้าป่านี่อย่าไปกินเลยซีซัวนะครับ ถึงหน้าตามัน จะน่ากินหรือดูเหมือนกินได้ก็ อย่าไปกินนะครับ บางคนเขาบอกว่าเอ้ย ถ้าผลไม้ป่าที่มันมีรสเปรี้ยวเนี่ยกินไปเถอะ เฮ้ย เฮ้ยใคร ยศเอ้ยมีคนมาลื้อของผม เฮ้ย นู่นไปนู่นแล้ว โหกระจายกระจายดูดิ เฮ้ย มีอะไรหายวะเนี่ย นู่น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 เฮ้ย โอ้ย โหวิ่งโคตรไว เฮ้ย เฮ้ยหิวไหมบอกว่า นู่นทิ้งข้าวผมไว้ดีไม่กระจาย ป้องข้าวอยู่นี่ เฮ้ยกินข้าวด้วยก่อนก่อนเด้เฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อน มันทิ้งหม้อ สนามผม ไว้กับ กล่องข้าวผมตรงนี้ สงสัยเอาไปไม่ทัน ผมจะแคมป์ดีหรือเปล่าคืนนี้ คนแน่นอนนะครับแบบนี้ ไม่ใช่ลิงแน่นอนนะครับ เฮ้ยไดีนไหม หิวไหมไม่บอกว่า ลมเสียจริง นู่นแคมป์ผม อยู่นู่น วิ่งอย่างไวเลย เป็นชาย น่าจะเป็นชายนะครับแต่ผมสั้น ใส่ชุดสีดำนะครับ วิ่งออกมา สงสัยไม่เห็นผมเดินกลับมาแล้วแหละ มันเลยวิ่งออกมา จับได้จะด่าสักคำ คนกำลังหิวหิวอยู่ โอ้ดูมันลื้อ ข้าวของผมกระจายเลย เกรียนจริง เกรียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะ หิวมาขอผมดีๆผมก็ให้กินนะเนี่ย มีอยู่กล่องเดียวด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บสัมภาระผมก่อนนะผมกินข้าวก่อนนะครับหิวมาก ผมจะแคมป์ต่อดีหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วค่อยคิด นี่ครับ ข้าวผัดกระเพราของผม โอ้โห ดูดิ เละเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร อ่ะมะนาวนี่ ขมหรือเปล่าไม่รู้ บีบสักหน่อย โอเค บิสมิลลาห์ ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมจะ ย้ายที่นอนนะครับ ผมจะเดินกลับไปนะครับตามทางที่ผมมานะครับมืดตรงไหนผมนอนตรงนั้นนะครับตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับผม ไปครับกลับบ้านครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าเจอที่ที่ เหมาะนะครับ แต่ว่า ถ้ามันมืดแล้วนี่ผมจะ หยุดเลยนะครับถึงจะเจอที่ที่เหมาะหรือไม่เหมาะผมจะหาจุดที่ผูกเปลได้ผมก็จะนอนเลยนะครับเพราะถ้าจะให้กลับถึงบ้านเนี่ยมืดแน่นอนนะครับดึก แล้วก็การเดินป่าในเวลากลางคืนคนเดียวแบบนี้ อันตรายนะครับผม ผมก็ ออกมาจากแคมป์เก่า ได้ไกลแล้วนะครับ แล้วก็ผมคงจะต้องหาที่ผูกเปลแล้วแหละ เพราะมันมืดมากเลยนะครับ โอ้เจอละ ตรงนี้น่าจะดีเนาะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ผมจะผูกเฉพาะเปลนะครับ ผมไม่กางไฟชี้นะครับปุ๊บปั๊บผมไม่ได้รื้อทันนะครับผม ผมจะ ไม่เปิดไฟนะครับ ผมจะโอ้ย ผมจะนั่งที่มืดนี่แหละนะครับ หิวน้ำมาก เหนื่อยนะครับวิ่งที อันนี้ผมก็ ออกมาได้ไกลแล้วนะครับ ก็ใกล้ถึง ทางใหญ่แล้วนะครับออกไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ วิ่งไปประมาณสักสิบนาทีก็น่าจะถึงครับสิบนาทีก็ไกลอยู่นะครับถ้าวิ่งนะครับผมแต่ถ้าเดินประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับสี่ทุ่มสามสิบสองแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็ผมไม่เจออะไรที่ผิดปกติใดๆนะครับ ผมก็ ไม่ได้เปิดไฟตั้งแต่หัวค่ำนะครับผม ก็จะไม่เปิดไฟทั้งคืนเลยนะครับจะไม่ส่องไฟชงไฟฉายนะครับ แต่ไอ้ที่ผมเจอเมื่อตอนเย็นเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่แต่แถวนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผม เพราะในป่านี้ก็มีทางเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนก นกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ได้ยินไหมครับ ผมขอนอนต่อแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วนะครับ นกตัวนั้นก็ยังร้องเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมนี่ไม่กล้านอนหลับสนิทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับผม เมื่อคืนอากาศดีมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนผมแทบไม่ค่อยได้นอนเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องตื่นเป็นระยะระยะต้องระวังตัวตลอดเลยนะครับ เมื่อวานไม่รู้ว่ามันที่ผมโดนรื้อข้าวของ แล้วก็ขโมยข้าว แล้วก็หม้อของผมไปเนี่ย ไม่รู้เป็นใครนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวขโมยในป่าทั่วๆไปนะครับ คงจะไม่มีอันตรายอะไรมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนนะครับ การที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เรายังฝืนแคมป์อยู่ที่เดิมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เป็นไปได้เราย้ายที่เลยจะดีที่สุดนะครับ มีเวลาก็ให้กลับบ้านนะครับ แต่ถ้าเดินทางในเวลากลางคืนไม่แนะนำนะครับ กลางคืนในป่าเนี่ย เราอาจจะเจออันตรายมากมายนะครับ <coughs> ต้องระวังนะครับ การนอนที่ต่ำแบบนี้ปลอดภัยไหมไม่นะครับสำหรับป่าใหญ่ก็ไม่นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปคนเดินป่าเขาก็นอนแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้ขึ้นไปนอนบนที่สูงอะไรอันนี้เขาไว้ใช้ในป่าที่ไปคนเดียว แล้วก็เป็นป่าที่สัตว์ร้ายนี่จะเยอะ อย่างเช่นพวกเสือพวกหมีในป่าลึกๆอย่างเงี้ยนะครับ ป่าที่คนเข้าถึงได้ยาก อันนี้เขาจะนอนที่สูงนะครับแล้วอีกกรณีกรณีหนึ่งที่เขานอนที่สูงก็คือคนล่าสัตว์นะครับเขาจะนอนที่สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับเขาจะนอนนอนเฝ้าสัตว์ เพราะว่าการอยู่ที่สูงเนี่ยมันมองเห็นได้รอบทิศเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยมองได้รอบทิศนะครับ แล้วก็เราจะได้ยินเสียงง่ายกว่าเราอยู่ที่ต่ำนะครับ เสียงกิ่งมุงกิ่งไม้หักแก๊กแก๊กอะไรเงี้ยเราก็ได้ยินแล้วนะครับ แค่เสียงหนูเดินเนี่ยเราก็ได้ยินแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่เพื่อนชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพี่เพื่อนท่านใหม่ๆคนใหม่ๆที่เข้ามาชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการเดินทางใหม่ๆที่ผมจะเอามาอัปเดตนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับ